สวัสดีค่ะแม่เป่งล้านวิวนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยของกระชายที่สวนเรานะคะ ว่าเราใช้ยังไงแล้วก็ผสมปุ๋ยยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ สวนเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่าเรามีวิธีการทำกันยังไงค่ะ ก่อนจะไปรับชม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
วิธีการใส่ปุ๋ยของสวนเรานะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ครั้งนะคะ หลังจากที่ปลูกแล้ว แต่ว่าก่อนปลูกเนี่ย เราจะหว่าน ปุ๋ยขี้วัวก่อนนะคะ คือเอาขี้วัวไปหมักกับ แกลบดิบนะคะ แล้วก็หว่านได้เลยนะคะ แต่ว่าสวนเราเนี่ย เราจะไม่ใช้สารเคมีอย่างเช่นปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสวนเราเนี่ยเราเคยทำแล้ว แล้ว เขาเรียกหัวกระชายอะค่ะ เขาจะไม่ สมบูรณ์เท่าที่ควร คือแกรนนะคะ แล้วก็ไม่สวยค่ะ การปลูกกระชายนะคะ ตามร่องกระชายนะคะ เราสามารถปลูกข้าวโพดได้เพื่อให้ร่มกับต้นกระชายนะคะ หรือจะต้นดอกแคก็ได้ค่ะ พวกนี้เขาจะรากเขาจะไม่รบกวนมากนะคะ แล้วบริเวณนะคะ เราก็จะต้องถอนวัชพืชออกให้หมดค่ะ แล้วต้นเขาก็จะสมบูรณ์ได้ง่ายมากค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ เราจะให้มาดูหัวกระชายที่เราขุดใน 7 เดือนนะคะ ที่ขุดแล้วยังไม่ครบกำหนด แต่ว่าเราต้องขายนะคะ ตอนนี้ราคาดีเราก็ต้องขุดนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถจะเอามาบริโภคได้แล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราขุดกระชายออกมาแบบนี้นะคะ ต้นกระชายนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ เราสามารถที่จะเอามาเพาะพันธุ์ได้และดีมากเลยค่ะ เขาจะเติบโตเร็วนะคะ ต้นกระชายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกระชาย เดี๋ยวเราจะจับให้ดูอีกทีนึงนะคะ เอาต้นที่เขามีรากนะคะ เขาจะเจริญเติบโตเร็ว 7 เดือน 6 เดือนกว่า 7 เดือนเนี่ย เขาก็จะมี หัวกระชายให้เราเอามาขายเอามาใช้ได้แล้ว แล้วก็ที่เป็นไหลๆกระชายเนี่ย เราก็สามารถจะปลูกได้นะคะ แต่ว่าเขาจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ใช้เวลาในการเจริญเติบโตการงอกนะคะ แต่ถ้าต้นเนี่ยรับรองค่ะ อย่างเร็วเลยนะคะ คลิปหน้านะคะ เราก็จะมา บอกวิธีการแยกต้นนะคะ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เรา ได้ต้นแล้วเราเอาไปปลูกแล้วใช่ไหมคะ ครั้งที่1ที่เรา จะต้องใส่ปุ๋ยก็คือเราหว่านปุ๋ยก่อนแล้วก็ปลูกกระชายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ 1 เดือนครึ่งนะคะ เราก็จะใช้ ปุ๋ยอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมปุ๋ยกันเลยนะคะ ว่าเราผสมยังไง การผสมของเรานะคะตอนจริงๆแล้วนะคะ เราก็จะผสมและหมักไว้ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาบอกว่าเนี่ยค่ะ เราจะทำอย่างนี้ โดยเอาขี้วัวนะคะ ผสมกับแกลบดิบมาผสมกันไว้นะคะ แล้วเราก็จะราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราสามารถจะหว่านเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีมีผลประสิทธิผลมากก็คือหมักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปโรยตามกกกระชายนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เราถ่ายคลิปไม่ค่อยเก่งค่ะเดี๋ยวเราจะพัฒนาอีกทีนะคะ เพื่อที่จะ มา แชร์วิธีการปลูกกระชายและปลูกของในสวนเรานะคะ พอเราราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไป โรยได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ขออธิบายอีกทีนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ ครั้งแรกก่อนปลูกนะคะ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ 1 เดือนครึ่งอีก 1 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเดือนที่ 5 1 ครั้งนะคะ หลังจากเดือนที่ 5 เสร็จก็ 6 เดือนครึ่งอีก 1 ครั้ง หลังจากนั้นเราจะไม่ใส่อะไรอีกเลย นอกจากรดน้ำนะคะ การรดน้ำกระชาย เราจะรดน้ำช่วงแรกนะคะ เช้าเย็นนะคะ 7 วันจนกระชายงอกนะคะ หลังจากนั้นก็วันละครั้งนะคะ หลังจากนั้นวันละครั้งเสร็จ เราก็จะลดระยะเวลาหลังจากกระชายโตแล้วเราจะเป็นอาทิตย์ละ 1 ครั้ง หรือมองไปที่ดินนะคะ ถ้าเหมือนจะแห้งนิดนึงเราก็รดค่ะ รดน้ำอีกนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องกังวลอะไรกับการปลูกกระชายนะคะ นอกจากกำจัดวัชพืชที่เขาเกิดตามกกกระชาย อันนั้นเราต้องเอาออกค่ะ เพราะเขาจะไปรบกวนในการเจริญเติบโตของเหง้ากระชายแล้วก็นมกระชายนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ยเราก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะเอา ปุ๋ยที่เราหมักไว้ไปโรยตามกกกระชายนะคะ แล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมากไปนะคะ เราจะทำอย่างนี้ 3 ครั้งนะคะ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวค่ะเพื่อนๆ ทำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการปลูกกระชายนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะตอบนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันหรือเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำทางสวนเรา เราก็ยินดีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เป่งล้านวิวหรือฟาร์มคุณแม่เป่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวสวนอย่างเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราก็จะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับการทำของในสวนเรา เราทำจริงค่ะทำจริงด้วยชาวสวนแท้ๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ